สวัสดีชาวสกาทุกคนนะครับก็อยู่ผมแล้วครับเอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็รีวิวในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Star Seeker นะครับStar Seeker นะ ค่อนข้างสวยนะส่วนตัวมองว่าสวยเพราะเป็นโทนสีม่วงด้วย มันเป็นตัวละครที่ผมเล่นบ่อยเลยนะครับลดสูงสุดเหลือ9ปอง แล้วคุณรู้ไหมรหัสเนี่ยลดเยอะสุดกว่ารหัสรองรหัสหลักอีกอันนี้คือรหัสรองนะครับรหัสหลักผมแม่งลดอยู่แค่ 35% จะรู้ว่ารหัสหลักอ่ะอันนี้รหัสรองนะครับก็เลยเติมเผื่อไว้นะ ก็เลยมาจัดในรหัสรองครับเพราะว่ารหัสรองเรามีมาลดอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยกว่าเลยก็ดูเดี๋ยวรับก่อนอย่าลืมรับด้วย คือมันไม่ยิงเลยเว้ยเมื่อกี้คือแบบยืนเป็นเป้านิ่งกันแบบก็ไม่ยิงกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
An ally has been defeated.
ผมงงมากเลย
You have defeated an enemy. Double kill.
มาหรอก เลือดเหลือน้อยแล้ว
เลือดเหลือน้อยแล้วไงอะ ไปไหน
Adorn.
ตีบ้านได้นะครับเราน่าจะมี damage อยู่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
ไม่เอา frame rate มันร่วงมาก ผมไปตัดช่วง4 นาทีลงแล้วกัน ต้นเกมนี่หงุดหงิดมาก เอามันดิมันดิมันดิ มันดิ
We in blue. Ultimate. An ally has been defeated. Shut down.
เป็นล้างก็ได้นะตอนนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โจมตี
แค่ดีครับ คงไม่โดนแก๊กฆ่าตายหรอกมั้ง
An ally has been defeated.
โจมตี
หมดคำจะพูด
บัตเตอร์ฟลาย โจมตี คริกซี่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีกลับไปกันบ้านก่อน
An ally has been defeated.
เทรดกับมันยังแพ้เลยเพราะว่า มันไม่ได้ออกคีชิ้นแรกไงออกคีชิ้นแรกมันก็ได้เล่นมันไม่ได้ออกครับ
Your tower has been destroyed. Clipping curve. An enemy has been defeated.
โจมตี
เป็นอะไร
เทวดัส
carry ดีเขาก็เล่นกันอย่างนั้นนะ เราจะชมเขาทุกครั้งครับเราจะไม่ด่าเขานะเราเป็น ปุถุชนเลยนะครับ เราก็คงไม่ทำเรื่องเสื่อมเสียงั้นหรอก มั้งใช่ไหม patch นี้ก็ roam ก็ต้อง track wave บ้างนะครับไม่งั้น จน
Your team has destroyed a tower.
ผมบอกให้ ถ้าเป็น patch ก่อนๆคือไม่ track wave ก็ยังรวยอยู่แต่เห็นเขาบอกว่าช่วง ไอ้นั่นก็จะรวยขึ้นไม่ใช่เหรอเปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้นเห็นเขาบอก ก็ late game ก็ roam ก็มีเงินเยอะขึ้น น่าจะ feel แบบเกมตามแล้วมีเงินไหม feel ประมาณนั้นอะ ฮะ ใครโดดอะอ๋อเล่น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
รวมได้ไหมครับ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
รวมได้ไหมครับคุณ carry คุณ carry รวมได้ไหมครับ คุณ carry เล่นไม่เป็นนะครับคุณ carry รวมได้ไหมครับ
Dragon and Slayer have evolved.
ผมก็หงิดมากนะครับคุณ carry
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปไกลเลย ไม่ฮิวไว้หรอกตอนแรกว่าจะเอาฮิวมาหลอดผมขอขึ้นหัวแล้วโดดนะได้โอเคได้ อะไร ฟิกเกอร์ ผมล้างไว้ก่อนนะ ขอให้โดนนะ ผมหมดแล้ว
มาหรอก เลือดเหลือน้อยแล้ว ultimate ยังไม่พร้อม
ตอนนี้เรา
Enemy ultimate.
เปิดไม่ได้ครับ carry ผมแยกดันอยู่แม่งเล่นเป็น offlane เลย
An ally has been defeated.
สงสารนะเลนครับเลน มันโซน
An enemy has been defeated.
อยู่ carry ผมแยกดันมันก็ดีแหละได้ป้อมอ่ะแต่คือแบบมันผิดจุดประสงค์มาหน่อย
Your team has destroyed a tower.
อาจจะดีก็ได้นะ เพราะว่า
Hurry up, we can do this together. I still have a moving checklist.
ก็โดดนะ
Enemy ultimate.
ผมแค่รู้สึกหงุดหงิดเวลาผมเล่นอะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
skill ultimate ยังไม่พร้อม กลับไปกันบ้านก่อน
Adorn. Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
I won't retreat.
สงสารเมธอ่ะ
Almighty
เบสต้นเกมก็เล่นโอเคมันไม่ได้แย่เลย แค่ว่ามันอาจจะช้าไปนิดนึง แต่มันก็เล่นโอเคถือว่าดีแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับ carry นะ carry ตอนนี้ ไม่รู้เป็นตาร้ายดีไง ตอนแรกผมจะออกของกันช่วยมันเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันแบบไอเนี่ย
I can punch through this wall.
เอา ไป
Shut down.
เออ
ถอย
Pins and needles. No escape. Bloodbath. Shut down.
โอ้โห บัตร จัง
Double kill.
บัตร
No escape. Your team has destroyed a tower. Shut down.
มันไม่สนใจเลยจริงๆนะ
Enemy double kill.
ดันแต่บ้านไอ้เหี้ย
Ace.
มาทำ
An enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูแล้ว skill ultimate พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Nice assisting. Nice assist.
ถอย
เอาดาร์กก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ก็ได้นะ สุดท้ายแต่ผมบิวโอดินวิวครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาวิ่งแข่ง
Night Owl's brothers, charge forward with me!
เดี๋ยวเรา late game อาจจะเปลี่ยนของนะต้องรอดูก่อน จริงๆถ้าไอพวกของสาย damage อ่ะมันจะมีพวกไอ้นี่ด้วยนะ จริงๆผมแนะนำนะเว้ยเดี๋ยวเดมิเชอร์เนี่ยสลับเอา แต่ มันก็ติด cooldown
Dark Slayer has been defeated.
Here comes Night Owl!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวย มันฆ่าได้แล้วใช่ไหม
An enemy has been defeated.
โอเค
Nice assisting.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
มันมาจากไหนเนี่ย
Ultimate.
Nice assist.
สวย
Double kill. Aced. Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
ตีแต่บ้านนะ ก็เข้าใจแหละว่าเกมตามอ่ะแต่ซิลิก้ามันความสามารถคือไอการตั้งป้อมอ่ะ มันก็ยังพอมีความ มันก็ยังมี skill หนีอ่ะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะครับที่เรารีวิว skin season ไปอ่ะคลิปที่แล้วเนาะ ใช่ที่หัวร้อนไม่ใช่เพราะอะไรหรอกจริง ต้นเกมยันท้ายเกมมัน ว่าเขาไม่ได้นะครับอาจจะโดนกดด้วยแหละแต่ต้นเกมผมก็ทำดีนะไม่แย่เลย ใช่เสี่ยวเซียนเล่นดีครับตอนนี้นาคอสอาเลนเล่นดีครับ ต้องขอบคุณพวกเขาด้วยพวกเขาก็เดินเกมกันโอเค รู้สึกว่านาคอสนี่คัด fight ดีหลายรอบนะครับอาเลนก็ยืนค้ำ fight ดีมาก ถึงแม้เขาจะเอาไม่ได้ออกสาย damage เยอะนะเขามี damage แค่ทารอนกับเมทัลออฟลานะครับ ชิ้นต่อไปผมคิดว่าน่าจะคีก็จะขึ้นคร่าวๆมานี้แล้วกัน
True friendship. Transformation.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่านี่นะครับ Star Seeker นะครับก็เป็นธีมของไฮยาเตะ อาอีลอเลียวแล้วก็แก๊กเนาะส่วนตัวเดี๋ยวผมจะอาจจะเก็บสัก3ตัว4ตัวนะรอดูก่อนส่วนมาลอต skin นี้เป็นในส่วนของรหัสรองนะครับก็ อาจจะได้เห็นมาลอตในรหัสหลัก ใช่แต่ผมชอบ skin นั้นอยู่แล้วนะไอ skin ปีศาจ skin นั้นอะค่อนข้างเท่ skin นี้ก็เท่ครับ skin นี้ก็โอเคอยู่นะก็แล้วเจอกันเจ้าเน่ปัตตาเน่ลืมกดไลค์ล่ะกด sub นะ bye จากไปดู splash art ของนางนะไป ค่อนข้างเท่นะครับ